ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของแปลงทดลองปลูกกล้วยหอมทองนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับณปัจจุบันนะครับ แปลงนี้ก็อายุได้อยู่ที่ 10 เดือนแล้วนะครับ ทุกท่าน อายุได้ 10 เดือนแล้วนะครับ ซึ่งจากที่ปลูกมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูกจนปัจจุบันนะครับ ผมนำมาปลูกด้วยกันทั้งหมด 10 ต้นนะครับ ก็มีตายไปอยู่ที่ 2 ต้นนะครับ ตายไป 2 ต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของบางต้นเนี่ยก็ทำการติดออกปลีติดเครือแล้วนะครับ จะมีเพียงแค่ต้นเดียวนะครับ ที่ติดปลีแล้วก็ออกเครือนะครับ ก็คือต้นนี้เลยนะครับ นี่ต้นนี้จะเป็นต้นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับทำให้การติดปลีออกเครือเนี่ยจะเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ต้นนี้นะครับ อันนี้ก็อายุเครือได้อยู่ที่ 20 กว่าวันแล้วนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวจะพามาชมเลยแต่ละส่วนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะครับ หน้าฝนจะสังเกตเห็นว่าใบของกล้วยหอมทองมันจะเป็นเชื้อรานะครับ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นจุดๆๆนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ตามใบต่างๆเลยนะครับ มันก็จะทำการกินใบนะครับทำให้ใบเนี่ยมันมีพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าใบนะครับที่มีสารสีเขียวหรือที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะครับ มันจะทำการปรุงอาหารโดยใช้แสงแดดนะครับ หากมันมีพื้นที่น้อยนะครับ ใบนั้นก็จะปรุงอาหารได้น้อย แล้วก็จะส่งอาหารไปให้ลำต้นน้อยนะครับทำให้ต้นเนี่ยมันโตช้านะครับ อันนี้ก็ต้องทำการแก้ไขนะครับ ถ้ามันมีไม่เยอะ เราก็ต้องทำการตัดทิ้งนะครับ นี่อย่างใบนี้ นี่ใบนี้กินค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เสียหายเยอะแล้วเกินกว่า 50% เนี่ยต้องตัดทิ้งนะครับ เอาไว้ก็จะเปลืองอาหารนะครับเนื่องจากว่าต้นแม่เนี่ยต้องนำสารอาหารนะครับ มาเลี้ยงใบเหล่านี้ด้วยนะครับ การปรุงน้อยลงใบนี้ก็จะไม่ค่อยเกิดประโยชน์แล้วนะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างนะครับ นี่ก็จะมีการแตกหน่อขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างต้นนี้ก็แตกประมาณเกือบ 8 หน่อเลยนะครับ นี่ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เป็นหน่อเล็กๆอยู่ใบยังไม่กลางนะครับ ยังเป็นหน่อใบดาบอยู่นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่มีการแทงปลีออกเครือไปแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการนะครับ ปาดหน่อไปแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้นะครับ 1 ต้น เพื่อที่จะเป็นต้นแม่รุ่นต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของหญ้านะครับ บางส่วนเนี่ยผมก็ตัดไปแล้วนะครับ นี่อย่างด้านนี้ตัดไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวนี้นะจะมาทำการตัดหญ้าฝั่งนี้นะครับ เนื่องจากหญ้าก็จะมีปัญหาเลยก็คือ1จะมาแย่งปุ๋ยแย่งน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้บริเวณด้านล่างของโคนต้นเนี่ยสะสมพวกแมลงเชื้อโรคต่างๆนะครับ เราต้องทำให้โปร่งนะครับ เพื่อที่แสงแดดจะได้ส่องถึงนะครับ แล้วก็พวกแมลงหรือโรคต่างๆเนี่ยจะได้ไม่มาสะสมนะครับทำให้เป็นโรคพวกเชื้อราในดิน หรือว่าอาจจะมีแมลงพวกหนอนกอนะครับ มาทำการเจาะต้นได้นะครับ ก็ฝากไปด้วยในเรื่องของการดูแลกล้วยหอมทองครับ สวัสดีครับ